ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google Classroom แล้วก็ขั้นตอนการเข้าห้องเรียนนะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าในห้องเรียนมีสมาชิกกี่คนมีประกาศเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็มีงานที่คุณครูสั่งนะครับ งานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันนะครับลำดับแรกนะครับก็ให้ไปที่ปุ่มอ่ามีแอปพลิเคชัน Play Store นะครับนะครับ ซึ่งจะมีในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ที่จะแนะนำเนี่ยนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับบนมือถือนะครับ ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับลำดับแรกก็แตะที่ปุ่มค้นหาแล้วเลือกที่ Google นะครับ Classroom โดย Google เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันใช้ในการเรียนการสอนได้หลายแอปนะครับ แต่เราจะเลือกใช้หลักๆก็คือ Google Classroom ก่อนนะครับ ก็เลือกที่ปุ่มติดตั้งไปเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับ ใช้พื้นที่ประมาณ สี่สิบ เมกนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ก็ความเร็วในการติดตั้งก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็พื้นที่ว่างของเครื่องเราด้วยนะครับ ว่ามีเพียงพอหรือไม่ ก็เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ปุ่มเปิดครับ ก็จะเด้งมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาสีเขียวนะครับ Classroom ลำดับต่อไปครับให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งาน โดยระบบจะถามว่าเราจะเลือกใช้บัญชีอีเมลไหนในการเข้าเรียนนะครับ ส่วนครูสำหรับครูก็จะอาลองเป็นเพิ่มเพิ่มบัญชีใหม่นะครับ ให้ติ๊กที่ปุ่มเพิ่มบัญชีใหม่แล้วกดตกลง หมายความว่าเราจะต้องการเพิ่มบัญชีใหม่เข้าไปนะครับ ในกรณีที่เราล็อกเครื่องเราจะเครื่องจะถามหารหัสผ่าน เราก็ปลดล็อกนะครับ แล้วก็กดถัดไป จากนั้นนะครับ ให้เราใส่บัญชีอีเมล ที่เราต้องการล็อกอินเข้าไปนะครับ อาจจะไม่ต้องใส่ at sign at sign gmail ก็ได้นะครับ ใส่แค่ชื่อ Gmail ก็พอ กดถัดไปได้เลยนะครับจากนั้นใส่รหัสผ่านเข้าไปครับ ครับ ก็พอใส่รหัสผ่านเสร็จปั๊บก็จะเป็นเงื่อนไขการให้บริการของ Google Classroom ก็อ่านเงื่อนไขก่อนนิดนึงนะครับ ก็จากนั้นกดฉันยอมรับครับ ยอมรับเงื่อนไข Google ก็จะบอกว่า Google มีบริการอะไรบ้างนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น Classroom ที่ครูมีอยู่นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับยกตัวอย่างต่อไปนะครับ จะเป็นการขั้นตอนการเข้าชั้นเรียนนะครับ การเข้าชั้นเรียน ก็ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการเข้าชั้นเรียนนะครับ จะมีการเข้าด้วยกันสองแบบนะครับ วิธีแรกก็คือ แตะตรงนี้นะครับแล้วกดที่ปุ่มเข้าร่วมชั้นเรียน นะ รหัสผ่านของชั้นเรียนนะครับ นักเรียนสามารถดูได้จาก ข้อมูลที่คุณครูส่งให้นะครับ ข้อมูลที่คุณครูส่งให้นะครับ ข้อมูลที่คุณครูส่งให้ นะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ ในตัวอย่างครับครูอาจจะขอเข้าชั้นอ่ะมสองทับสองแล้วกันนะครับอ่ะมสองทับสอง นะครับดูว่าจะเข้าได้ไหม อ่ะผิดแป๊บหนึ่งครับมสองทับสองแป๊บหนึ่งนะครับ รหัสผ่านคือ สี่ สี่ ห้า พี เอส เอฟ ซี เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับกดที่ปุ่มเข้าร่วมครับ อ่ะ ก็จะเข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของห้องเรียนนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เราสามารถแตะดูที่ประกาศนะครับประกาศเดี๋ยวจะเป็นการโชว์ว่า คุณครูได้โพสต์อะไรหรือมีการสั่งงานอะไรลงไปในห้องเรียนแล้วบ้าง ต่อไปที่งานของชั้นเรียนครับ นักเรียนสามารถดูได้ว่างานของชั้นเรียนเรามีกี่งานละคุณครูจะใส่หมายเลขศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามไหม นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้อ่ะอันนี้คือผู้คนดูสมาชิกนะครับดูว่า มสองทับสองเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนและใครเข้าเรียนแล้วบ้างนะ เมื่อเข้าไปแล้วให้เรียนดูงานที่คุณครูรับมอบหมาย มอบหมายให้นะครับอ่ะในตัวอย่างนี้ครูจะเข้าไปดูที่เมนู อ่าหัวข้อศูนย์สามให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียน ให้นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนนะครับเนี่ย อ่านคำสั่งก่อน ว่าครูสั่งว่ายังไง ก่อนจะลงมือทำให้เรียนสั่งอ่านโจทย์ก่อนนะครับ เมื่ออ่านโจทย์เสร็จปั๊บเรียนมันจะมีคลิปการสอนนะที่คุณครูทำไว้นะครับ เป็นคลิปที่คุณครู ทำไว้ให้นะเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนต่อไป เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย นะ จะมีลิงก์ไฟล์แนบเห็นไหมครับเป็นไฟล์แนบลิงก์ที่ครูทำไว้ คือ ลิงก์งานนะครับนักเรียนแตะที่ลิงก์ ได้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้า Google Form ให้เรียนตอบคำถามเนาะโดยครูจะทำการประกาศรายชื่อนะครับ คนที่ตอบคำถามในแต่ละสัปดาห์นะครับ เรียนสามารถติดตามได้ที่ หน้าไซต์ของครู นี่ก็จะเป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการเข้าเรียน นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ออกไปก่อน อ่ะ ต่อไปจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งครับ ในการเข้าชั้นเรียนนะโดยที่ไม่ไม่ต้องรู้รหัสก็สามารถเข้าได้ นะครับ ไม่ต้องรู้รหัสก็สามารถเข้าได้นะครับ วิธีการนะครับ ก็ เรียนไปที่ ไซต์ที่คุณครูสร้างไว้ให้ครับ Facebook คุณครูนะครับ เมธวัฒน์ นะครับมาที่ Facebook คุณครูครูจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเรียนนะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเรียนมีเรื่องตลกขำขันบ้างอ้าว แต่ทีนี้ครูจะขอเข้าชั้นเรียนอ้าวมหนึ่งแล้วกันครับมหนึ่ง มหนึ่งนะครูแตะที่ลิงก์ แตะปั๊บมันจะเด้งมาที่หน้าห้องเรียนทันที โดยที่คุณครูไม่ต้องรู้รหัสผ่านอะไรเลยกดครูกดเข้าร่วมชั้นเรียนครับนะ ครูกดเข้าร่วมชั้นเรียน ปั๊บมันก็จะเข้ามาเหมือนกันเห็นไหมกรณีเดียวกันเห็นไหมครับเข้ามาปั๊บนักเรียนก็ดูประกาศกันเลยหน้า stream คุณครูประกาศอะไรลงไปบ้างเห็นไหมครับเนี่ยเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วให้นักเรียนแนะนำตัว ตามตัวอย่างพร้อมบอกข้อมูลต่อไปนี้นะคำถามบางคำถามครูก็เป็นเป็นคำถามที่ เช็คความพร้อมของนักเรียนเฉยๆยังไม่ได้ให้คะแนนนะครับ อ่ะ จากนั้นให้ไปที่เมนูงานของชั้นเรียนครับเหมือนกันกับของชั้นมสองเลย เห็นไหมมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองคุมอยู่นะครับ เรียนก็ไปที่ ศูนย์ สามนะครับมันก็จะเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะครับว่าคำสั่งที่ครู สั่งไว้เนี่ยมอบหมายไว้เนี่ย ให้ทำอะไรบ้างนะครับนะมีคลิปการสอน จากนั้นมีใบงานต้นแบบเห็นไหมครับคลิกที่ปุ่มใบงานต้นแบบมันก็จะ เด้งไปที่หน้า Google Form จากนั้นนักเรียนก็ตอบแบบสอบถามหรือคำถามได้เลย นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างในการเข้าเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือ นะครับนักเรียนมีคำคำถามสงสัย สามารถแชทถามสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะ ตอบได้ทั้งใน Google Classroom ใน YouTube หรือว่าใน Facebook นะครับสามารถตอบได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม